เทคนิคการลดหุ่นนะคะ หรือลดน้ำหนักที่คุณจะต้องรู้แล้วก็สำคัญมากๆในชีวิตของคุณเลย ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่สุขภาพดีนะคะ แล้วก็หุ่นดีก็คือทำอย่างไรให้เรามีความสุขในการลดน้ำหนักมากที่สุด หรือในการลดหุ่นมากที่สุดนะคะ การทำให้เรามีความสุขอย่างหนึ่งที่คุณครูวีอยากจะแบ่งปันก็คือว่าการโฟกัสที่การที่เราต้องทำหรือต้องกินนะ ถ้าเกิดการลดน้ำหนักแบบที่เราจะต้องจำกัดนะคะ จำกัดจำนวน ห้ามกินนะ เช่นห้ามกินข้าวเกินวันละ1ทัพพีเนาะ ห้าม กิน คือถ้ามันมีข้อห้ามเยอะๆค่ะ การลดน้ำหนักหรือการลดหุ่นแบบนั้นเนี่ย มันจะไม่ยั่งยืน เพราะว่าเราลองคิดดูนะว่าถ้าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับข้อห้ามนะคะ ห้ามนั่นห้ามนี่ ไม่สามารถทำได้หรือโฟกัสสิ่งที่ต้องห้ามทำเนี่ย การประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักยากมาก เหมือนกันเวลาเราทำงานนะคะ ถ้าเราบอกทีมงานของเราว่า ห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือ ห้ามมาสาย ห้ามพูดไม่เพราะนะคะ แต่เราไม่ได้ไปโฟกัสที่การต้องมาให้มาตรงเวลานะ ให้เราพูดเพราะๆ หรือนะคะ โฟกัสสิ่งที่ให้ทำ อยากให้ทำ อยากให้เป็นนะคะ ให้เริ่มต้นจากการทำก่อน ทำสิ่งที่ต้องทำก่อน เช่น ยกตัวอย่างเช่นคุณครูวีแบ่งปันนะคะว่าถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักให้เราโฟกัสที่การดื่มน้ำก่อน เช่นการดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารสักครึ่งชั่วโมง เพื่อเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญนะคะ อันนี้มีงานวิจัยรองรับ อย่างเงี้ยให้เราโฟกัสแบบนี้ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไร แล้วเราก็ค่อยๆสะสมสิ่งที่เราต้องทำ สิ่งที่เราควรทำให้มากขึ้น แต่ถามว่าของเดิมที่เราอยากเคยทำ เคยกิน เคยเป็นอยู่เนี่ย เราทำยังไงกับมัน เราอาจจะต้องค่อยๆนะคะ ทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องท้ายๆ อันนี้คุณครูวีให้เทคนิคเลยนะคะ ว่าให้ทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องท้ายๆ แล้วการลดหุ่น การลดน้ำหนักเนี่ยจะอยู่กับเรา เพราะคุณครูวีเข้าใจดีค่ะว่าเวลาเราอายุมากขึ้นมันมีนิสัยบางอย่าง หรือมันมีความเคยชินบางอย่างที่เราเคยทำนะคะ แต่วันนี้ถ้าเราเริ่มต้นคุณครูวีแนะนำค่ะว่าให้เราเริ่มต้นทำบางอย่างที่เป็นสิ่งที่มันทำให้เรา ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก แต่อย่าเริ่มต้นด้วยการตัดอะไรออก อย่าเริ่มต้นด้วยการห้ามตัวเอง เพราะมันจะทำให้เราไม่มีความสุข และนี่แหละค่ะ เป็นความที่สำคัญมากๆในการลดน้ำหนักนะคะ ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพยอดเยี่ยมนะคะ เราเจอกับคุณครูวีสอนลดหุ่นสำหรับวัย 40 บวกได้ใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย